แม้กระทั่งนะครับในคนเอเชียนะครับเนาะก็คนไข้ก็ทำตาบนร่วมด้วยกับ ทำหนังตาล่างรวมถึงดึงหน้าบริเวณใต้ตาด้วยนะครับกันช่วงใหม่ๆมันก็จะดู แปลกๆหน่อยนึงนะครับ สวัสดีครับนายแพทย์กลวัฒน์เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Beauty Clinic นะครับ วันนี้ก็กลับมาใน Q&A ประจำสัปดาห์นะครับเนาะสัปดาห์นี้เรามากันค่ำหน่อยนะครับเนาะ ก็เห็นว่ามันเป็นช่วงของการล็อกดาวน์แล้วก็มีเคอร์ฟิวด้วยนะครับก็คิดว่ามาถ่ายทอดช่วงค่ำๆกันดีกว่านะครับเนาะก็ คำถามประจำสัปดาห์นะครับก็จะค่อนข้าง ไปลึกนิดนึงใน งานเฉพาะอย่างนะครับเนาะก็มีคนไข้ถามมาว่า เราสามารถดึงหน้าโดยการ ผ่าตัดผ่านแผลตาล่างได้ไหมนะครับผมก็ให้เล่าให้ฟังดังนี้นะครับเนาะคือปกติการดึงหน้าเนี่ยมันก็ แบ่งเป็น3ส่วนง่ายๆนะครับคือครึ่งบนตรงกลางแล้วก็ครึ่งล่างคือบริเวณคอบริเวณมุมปากนะครับเนาะ ก็ สิ่งที่คนไข้ถามเนี่ยคือ ใบหน้าหย่อนคล้อยบริเวณนี้นะครับนะแล้วมันสามารถช่วยดึงได้ไหมเพราะว่าการดึงหน้าโดยมาตรฐานเนี่ยดึงออกจากด้านข้างนะครับเนาะสิ่งที่มันจะสแปร์หรือไม่สามารถดึงได้เต็มที่ก็คือบริเวณ สามเหลี่ยมมุมนี้นะครับคือบริเวณใต้ตาทั้งหมดลงมาจนถึงประมาณมุมปาก ตัวนี้ดึงได้ก็แต่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับจึงมีการพัฒนานะครับ develop เทคนิคบางอย่างนะครับโดยเข้าผ่านทางแผลทางตาล่าง เหมือนทำตาล่างนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดูว่าแผลตาล่างเป็นยังไงนะครับแทนที่จะจบแค่ทำตาล่างนะครับก็จะเลยลงมาอีกสักหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ดึง เนื้อบริเวณนี้นะครับรวมทั้งผิวหนังที่หย่อนคล้อยเนี่ยให้ตึงขึ้นไปด้วยแล้วก็เก็บหนังส่วนเกินออกบริเวณแผลตาล่าง นะครับเนาะก็มีที่ทำนะครับงั้นที่จะตอบคือถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับก็ทำได้ในคนไข้ที่อายุ ยังไม่มากนะครับ จนถึงอายุมากๆแล้วได้หมดเลยนะครับเนาะแล้วก็มีเหตุที่ต้องทำตาล่างร่วมด้วย นะครับก็จะได้ rejuvenation ก็คือทำให้หน้าบริเวณ mid face บริเวณ submalar area คือบริเวณแถวๆเนี้ย ดีขึ้นได้ด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูให้ดูรูปนะครับว่า อะไรยังไงนะครับเนาะรูปทางด้านซ้ายมือนะครับก็อันนี้ก็ transconjunctival ก็คือผ่าตัดเข้าไปในเยื่อบุตาแดงๆเลยอันนี้เรา ไม่ได้ใช้ในการดึงหน้าผ่านตาล่างนะครับสิ่งที่เราใช้จะเป็นแผลตาขวาแบบนี้นะครับเรียก subciliary นะครับก็คือ หัวตาใช่ไหมครับก็กรีด ชิดขนตาเลยนะครับแล้วก็ไปตวัด ลงตรงหางตานิดหน่อยนะครับคำถามคือทำไมต้องตวัดลงด้านข้างนะครับเพราะว่าเวลาเราตัดดึงขึ้นมาเนี่ยเนื้อส่วนเกินจะได้ตัดออกนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดูนะครับงั้นแผลที่ใช้ในการดึงหน้าบริเวณ mid face ตรงนี้ก็คือแผลแบบ subciliary นะครับเนาะ อันนี้รูปอาจจะเป็นกราฟิกนิดหน่อยเนาะก็แผลก็กรีดจากหัวตานะครับเนาะไปทางหางตาแล้วก็ทำตามตาล่างตามปกติและสิ่งที่เราเลาะเพิ่มก็คือเลาะ บริเวณแถวๆสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับเพื่อที่จะดึงเนื้อขึ้นไปนะครับเนาะเย็บซ่อมผนังไขมันนะครับเนาะ เก็บแต่งหนังส่วนเกินนะครับเนาะบางคนอาจจะทำร่วมกับหนังตาบนด้วยก็ได้นะครับหนังส่วนเกินที่เราดึงขึ้นมาแล้วนะครับเนาะ ก็ตัดออกจาก บริเวณ แผลตาล่างได้นะครับสิ่งควรระวังก็คือว่าถ้าเราตัดหนังตาด้านล่างออกเยอะเกินไปนะครับในเวลาที่มันหายไปแล้วเนี่ย มันจะเกิดการหดรั้งนะครับหย่อนคล้อยทำให้ตาแบะออกได้นะครับซึ่งอันนี้จะต้องระวังอย่างยิ่งเลยนะครับเนาะ งั้นโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ย เราตัดพอดีหรือน้อยหน่อยดีกว่านะครับเราทำเพิ่มดีกว่าตัดเยอะไปแล้วก็หาอย่างอื่นมาทดแทนนะครับปัญหาจะยุ่งยากมากๆเลยนะครับเนาะ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่เห็นนะครับก็ ตาล่างแทนที่จะจบแค่ตรงนี้นะครับเนาะเราจะเลยลงมาอีกหน่อยนะครับเนาะเลย ข้ามบริเวณขอบกระดูกเบ้าตาด้านล่างเลยครับลงมาจนถึงบริเวณใกล้ๆ มุมจมูกนี่เลยนะครับปีกจมูกนี่เลยนะครับเลาะจนชิดกระดูกนะครับโดยที่ระวังเส้นประสาทบริเวณนี้หน่อย แล้วก็เมื่อทุกอย่างมันหลวมจากกระดูกแล้วก็ดึงทุกอย่างขึ้นไป นะครับ ยกขึ้นไปแล้วก็เย็บ fix แขวนไว้นะครับแล้วก็ตัดหนังส่วนเกินออก นะครับเนาะแล้วถ้าไขมันเบ้าตามันยื่นอะไรยังไงก็ทำตัดไขมันออกหรือจะทำเป็น fat transfer อะไรซึ่งก็มีเทคนิคหลากหลายนะครับในการเก็บบริเวณผิวหนังบริเวณนี้ให้มันดูดีขึ้นได้นะครับเนาะ เนี่ยนะครับเนาะเราก็ดึงหน้า ตรงเนี้ยส่วนเนี้ยนะครับดึงขึ้นมาแล้วก็ตัดหนังส่วนเกินออกจากแผลตรงนี้ นะครับอย่างสวยงามนะครับแล้วก็ไม่ตึงจนเกินไปนะครับเนาะ ตึงไปตาก็แบะนะครับเนาะก็ต้องตัดให้พอดี ก็มีตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับให้ดูเป็นไอเดียเนาะก็รูปอาจจะยังไม่ได้สวยงาม 100% นะครับเพราะเคสทำดึงหน้าเนี่ยต้องเข้าใจก่อนมันไม่ใช่เคสแบบหนุ่มสาวนะครับ เคสหนุ่มสาวเนี่ยทำจมูกทำตานิดหน่อยมันก็สวยแล้วแต่คนอายุมากหน่อยเนี่ยบางทีทำ ดึงอะไรก็ตามเนี่ยส่วนอื่นมันไม่ได้สวยงามหรือแต่งตึงด้วยนะครับมันอาจจะไม่ได้สวยงามเหมือนคนหนุ่มสาวเนาะ ก็เห็นในฝรั่งนะครับเนาะก็มีถุงใต้ตาแล้วก็มีผิวหนังหย่อนคล้อยแผลผ่านตาล่างนะครับก็ ตึงขึ้นนะครับเนาะ หรือแม้กระทั่งนะครับในคนเอเชียนะครับเนาะก็คนไข้ก็ทำตาบนร่วมด้วยกับ ทำหนังตาล่างรวมถึงดึงหน้าบริเวณใต้ตาด้วยนะครับกันช่วงใหม่ๆมันก็จะดู แปลกๆหน่อยนึงนะครับผิวหนังบริเวณใต้ตาก็จะตึงนิดหน่อยนะครับเนาะแต่เมื่อผ่านไปประมาณสักเดือนถึงเดือนครึ่งเนี่ยนะครับแผลชั้นตาก็เรียบร้อยดี ส่วนหนังตาล่างก็ตึงดีนะครับผิวหนังที่หย่อนคล้อยบริเวณถุงใต้ตาก็ถูกเก็บขึ้นไปทั้งหมด นะครับเนาะนี่ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆที่ทางเราเตรียมมานะครับเนาะแล้วก็ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ อยู่ในช่วงปรับตัวเนาะก็ประมาณสัก วันสองวันนี้นะครับเราก็จะมีการซูม คุยกันนะครับระหว่าง หมอกับคนไข้นะครับเนาะก็ทีนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้คุยกันแบบ private 1 ต่อ 1 นะครับอาจจะเป็น 1 ต่อหลายๆคนนะครับเนาะ ก็จะเริ่มทำกลุ่มแบบนี้ขึ้นนะครับเนาะทีนี้เดี๋ยวเราค่อยๆปรับตัวกันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ยังไงก็คอยติดตามชมกันนะครับส่วนวันนี้ก็จะประมาณเท่านี้ก่อน ก่อนแยกย้ายกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับ DRK เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ